สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะเว็บไซต์จองตั๋วยอดนิยมนะคะสำหรับในปี 2025 นะคะถ้าเรารู้วิธีการจองตั๋วการเปรียบเทียบราคาค่ะเราก็จะได้ตั๋วที่คุ้มค่าแล้วก็ราคาประหยัดแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้นะคะทีนี้เราก็จะมาดูค่ะว่าแอปยอดนิยมสำหรับในปี 2025 เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็ตัวแรกเลยนะคะทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะตัว Traveloka ก็ตัวนี้ค่ะเป็นมีฟีเจอร์ครบนะคะแล้วก็เป็นการจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็มีที่พักมีรถเช่ามีกิจกรรมท่องเที่ยวอะค่ะแล้วก็มีโปรโมชั่นส่วนลดดีๆนะคะแล้วก็ระบบการใช้งานนะคะใช้งานง่ายนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะมีชื่อว่า Sky Scanner นะคะก็ตัวนี้ค่ะเป็นเว็บที่ใช้สำหรับเปรียบเทียบเครื่องบินนะคะที่ทำให้เราได้รู้ค่ะว่าราคาตั๋วเครื่องบินตรงไหนถูกนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นแหล่งรวมข้อมูลราคาดีๆค่ะจากหลายเว็บไซต์หลายการบินแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Agoda นะคะก็ตัวนี้นะคะนอกจากจะมีที่พักมีการจองห้องพักแล้วนะคะก็ยังมีการบริการทางด้านการจองตั๋วเครื่องบินนะคะแล้วก็มีส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นเยอะเลยอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่เราใช้นะคะในการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ Expedia ก็เป็นตัวเว็บไซต์ค่ะซึ่งมีทั้งการจองตั๋วเครื่องบินโรงแรมมีแพ็กเกจเที่ยวนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นหลากหลายแล้วก็ มีระบบการจองที่สะดวกนะคะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะก็ trip.com นะคะตัวนี้เป็นเว็บไซต์แล้วก็ตัวแอปที่รวบรวมการจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็โรงแรมทัวร์แล้วก็ทัวร์ค่ะมีความน่าเชื่อถือ โอเคทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะตัวเว็บไซต์มีอยู่ประมาณ5เว็บไซต์นะคะที่เราสามารถเข้าไปจองตั๋วแล้วก็โรงแรมหรือว่าแพ็กเกจได้ทีนี้เราจะมาดูวิธีการนะคะเปรียบเทียบการจองตั๋วนะคะในแต่ละเจ้าเนี่ยเป็นยังไงนะคะวิธีการแรกนะคะก็คือเราจะใช้เครื่องมือการเปรียบเทียบก็คืออาจจะใช้ตัว Sky Scanner นะคะหรือว่า Google Flight อะค่ะก็คือตัวนี้มันจะมีรายละเอียดสำหรับ flight บินนะคะวันที่แล้วก็ราคาค่ะเป็นช่วงเดือนเลยซึ่งเราจะสามารถเช็คได้ว่าช่วงเดือนไหน ราคาถูกแล้วก็ช่วงไหนที่เป็นช่วง high season ราคาก็จะแพงอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ตัวนี้ค่ะในการเปรียบเทียบตัวราคาได้นะคะขั้นตอนต่อมานะคะก็คือตรวจสอบค่ะพวกส่วนต่างแล้วก็พวกค่าธรรมเนียมค่ะอย่างเช่นค่าธรรมเนียมการใช้บัตรเครดิตค่าธรรมเนียมการจองหรือว่า ช่องทางการชำระเงินต่างๆตรงนี้ค่ะมีความแตกต่างในส่วนของรายละเอียดตรงนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะเราก็สามารถเอาตรงนี้มาช่วยพิจารณาการจองได้นะคะตัวที่เราจะต้องรู้ค่ะก็คือรู้จักช่วงที่เหมาะสมในการจองอย่างเช่นบางเว็บไซต์เนี่ยมีโปรโมชั่นส่วนลดบางช่วงเวลาหรือว่าการจองล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะได้ราคาส่วนลดเป็นพิเศษ ลำดับถัดไปนะคะก็คือการเปรียบเทียบนะคะเงื่อนไขเรื่องการคืนเงินนะคะในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลง flight บินนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าราคาตั๋วถูกเราก็ต้องมาพิจารณาดูอีกว่าถ้าราคาตั๋วถูกแล้วเนี่ยการแจ้งการเปลี่ยนแปลง flight บินอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้เข้ารวมตรงนี้เราก็ต้องดูต้องการที่จะมี option ในเรื่องของการเปลี่ยน flight บินอะไรเงี้ยราคาตรงนี้อาจจะมีการปรับขึ้นเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเรารับได้ในกรณีที่เปลี่ยน flight บินอะไรเงี้ยราคาก็จะถูกลงค่ะ ก็มาสรุปกันนะคะแนะนำค่ะก็คือต้องเปรียบเทียบตัวราคาก่อนนะคะจากตัว Sky Scanner นะคะหรือว่า Google Flight ได้เพื่อที่เราจะได้รู้ตัวเลือกค่ะว่าตัวเลือกที่ราคาดีที่สุด option ดีที่สุดได้ส่วนลดอะไรเงี้ยเมื่อเราได้ตัวเปรียบเทียบราคาแล้วก็ได้ราคาที่เราคิดว่าเอ้ยเราโอเคแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปที่เว็บไซต์นั้นๆนะคะอย่างเช่นสมมติว่าดูไปแล้วเนี่ย Expedia มีราคาที่เหมาะสมเงื่อนไขที่โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็เจาะลึกลงไปอีกไปเข้าที่เว็บไซต์ Expedia ค่ะเพื่อที่จะดูเงื่อนไขแล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้ราคาที่ถูกแล้วก็อะไรที่เหมาะสมกับเรา ต่อไปนะคะแล้วก็เรามาดูในส่วนของค่าธรรมเนียมแล้วก็เงื่อนไขการบริการนะคะว่าเราได้รับประโยชน์สูงสุดหรือเปล่าหรือว่าที่เราพอใจหรือเปล่าสรุปโดยรวมนะคะก็คือการเปรียบเทียบราคาค่ะทำให้เราได้ราคาที่เหมาะสมเหมาะกับเรา แล้วก็ เงื่อนไขที่ดีสำหรับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะก็นำไปพิจารณานะคะเป็นการวางแผนแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบราคาค่ะสำหรับการจองตั๋วหรือว่าการจองทริปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็สามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ